โอ้หลังนี่คือโดดแห้งแท้โอ้สองตัวครับเนี่ย
ฮะ
สองตัว
ขอดนะว่าเขาใส่มาแล้วบ่ถือเด้อ
หลังนี่ตัวบักใหญ่
บ่
เงือปลาเข็ง มื้อนั้นไปใส่แบบเลิกโพดใส่ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับ พามายามตุ่มกบ ตีห้าสี่สิบ ทั้งนี้ก็คือมิดแท้ เบื้องหลังนี้ครับ มันบ่ดินบ่หยังเลยตุ่มนี่บ่ โอ้โอ้โอ้ดินแล้วดินแล้ววะนี่ นี่ตัวหนึ่ง
อืม
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้จัง มีตัวทั้งมีตัวนึง
ต่อไปหลังที่สาม ของนะ โอ้หลังนี้ก็มีครับพี่ เอ้าปลาเข็งมาได้ใส่ปลาเข็งออกบ่ อืม หลังนี้ก็มี แต่ว่าตัวมันใหญ่ปานใดครับ อีกตัวหนึ่งตัวมันใหญ่ปานใด
กดมา ฉันดีดง่ายๆมากเลยนะ อืม อันนี้แต่เขาก็ใส่แก่นี่แหละ มือเขามาใส่แก่นี่ อันนี้ก็เลยใส่แก่นี่มันมัน
โอ้ปลาซิวหน่อย
มันถึงว่างพอนะ แก่นะใช่ใช่ใช่
โอ้หลังนี่คือโดดแห้งแท้โอ้สองตัวครับเนี่ย สองตัว
ขอดนะว่าเขาใส่มาแล้วบ่ถือเด้อ เขาใส่มาแล้วบ่ถือมันน้ำมันนี่
นี่ครับผม
ใส่มาแล้วมาถือเด้อ โอเค ทีนี้ใส่รอลงสิเนาะ
สองตัว
อืม
ตัวบักใหญ่
อืมใส่กัน มันตรงคอขิดตะมู
เป็นไงขี้มูหน่อย
แต่ว่าล้างไปเห็นอยู่ของเก่าห้อง ที่แก่เขานะ แก่งั้นไป
นี่บ่พอทางนี้บ่
เออนะ
เมืองหลังนี่ครับ หลังนี้คือมิดบ่โดด โอ้ได้อยู่ครับพุ่นนะโอ้ทางนี้มีกบครับพี่น้องครับพุ่นนะ ถือทุกหลังเลยพุ่นนะ เนื้อปลาเข็ง มื้อนั้นไปใส่แบบเลิกโพดใส่อัน หมองน้ำมันหลายมันเลยบ่มีปานใด อันนี้ของเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วครับ มีกบอยู่ครับพุ่นนะ ตัว น้ำกัน เนื้อปลาเข็ง
ได้ปะ
ได้ตัวหนึ่ง
นี่คือต้นมันมันมันเลย อืม ตอนนี้ละกบ หากิน มาแล้ว
หาหลัง อีกหลังหนึ่ง โอ้หลังนี้ยังตัวใหญ่ครับ หลังนี้ตัวบักใหญ่
บ่ อืม
มันนั่น ตุ่มมืดมันสีคือกบมันเลยเหลียวบ่เห็นปานใด
เดี๋ยวน้ำมันไหล น้ำมันไหลเลย
อืมพี่น้องมองไปละ ตัวบักใหญ่ ฝุ่น ตัวใหญ่ครับตัวนี้
มา
ซ้ำกันกับตัวที่อันนั่นน่ะ
โอ้
ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ว้ากบทางที่ไข่กบทางพุ่น
โอ้ใครตัว มันเหมือนออกมันเป็น
มันมืดแต่นี่ก็ยังส่องบ่เห็นเลย
ตุ่ม ขนาดตุ่มห้างนี่
อ่าพี่ ติดเกือบทุกหลังบ่เข้าหลังหนึ่งครับ ลองต่อ
นี่คือ กูว่ามา
เฮ้ยจักหลังอ่ะพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยจักหลัง
ผมกำลังตัวกูบอกมาสองเลย
หกหลังบ่เนาะ ไปเบิดแล้วครับ
ว่ามันจะไม่ใช่เลย
หนึ่งสองสามสี่
กูมาหลัง
ห้าหกครบแล้ว หกหลังบ่ถือหลังหนึ่ง
ซ้ำสี่กันนะหลังนี่สองตัวเลย แบ่งใส่สองตัวสองตัว โอ้สายมันได้เรื่องนะ สายที่ครบ
กบอยู่ซ้ายพี่ซ้ายเกี่ยวเขาแล้วพี่
อืม
หมองป้าเขาบ่บ่บ่ค่อยมี
ตกไปพุ่นโอ้ปวดแท้ผมมีครบเลย
ไปครับกลับบ้าน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาใส่ให้เบิ่งนะครับเด้อมื้อ มื้อที่ใส่บัดบ่ได้กบมื้อนี้ผมบ่ได้มาใส่นำผมมายาม ว่าเมื่อวานนี่ไปตลาดก็เลยบ่ได้มาใส่ก็เลยมายามเบิ่งนะครับมื้อนี้บัดได้ เอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ